โอ้โห
เป็นบุญปากแล้ววันนี้
เป็นบุญปากอีซอยนะ
<laughs> ได้เจอตัวจริงแล้วเห็นแต่ใน TikTok กับตามแบบว่างานตาง้ๆ
โอ่ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะนะฮะกะละแมแม่เกดเพชรยั่งยืน
ค่ะ
ค่ะเพชรยั่งยืนนี่มาจากไหน
มาจากชื่อร้านค่ะจะเป็นชื่อร้านชื่อเพชรยั่งยืนค่ะก็ด้วยความที่แม่นามสกุลยั่งยืน
ค่ะ
ก็คือเพชรก็คือเมืองเพชรก็เลยเอามารวมกันเป็นเพชรยั่งยืนค่ะ
อ๋อ ทั้งหมดทั้งมวลกะละแมของเราต้นกำเนิดจากเมืองเพชร
ใช่ค่ะเป็นขนมโบราณจากเพชรบุรีค่ะ
ค่ะ
แดนขนมหวานแล้วอยากรู้ว่ามีหน้าร้านจริงๆไหม
มีขายอยู่เขาย้อยเพชรบุรีค่ะอยู่ที่โรงงานเลยสามารถเข้าไปซื้อที่โรงงานได้เลย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช
อ๋อ
เพิ่งมาเดี๋ยว่สงกรานต์ที่ผ่านมาเพิ่งไปแต่ไม่ได้ไปที่ร้านไปเที่ยวที่อื่น
<laughs> ไปดูลิงเหรอ
แต่ร้านนี้ดังมากคุณขากะละแมถ้าเกิดว่าพูดถึงกะละแมต้องแม่เกดเพชรยั่งยืนร้านในโซเชียลคนติดตาม
ค่ะ
0.5 ล้านใช่ค่ะเกือบ 3 ล้าน
2.5 ล้านเกือบ 3 ล้านคนไปเอาคนติดตามมาจากไหนเยอะแยะไปหมด
เออ
ก็ด้วยความที่ตัวเกดเองอะเป็นคนเล่นโซเชียลอยู่แล้วแล้วก็เหมือนว่าเราอะโพสต์วิธีการทำกะละแมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนโพสต์ออกไปแล้วแบบคนเขาไม่เคยเห็นเนาะเขาก็แบบเริ่มมาติดตามเรื่อยๆจนตอนนี้ก็2
ค่ะ
ล้านกว่าแล้ว
เยอะมาก
ใช่
โหดมากเลยอ่ะจริงๆเราก็แอบติดตามเขามานะหนูติดตามเขาเลยอ่ะตั้งแต่ยุคโควิดมาเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ไหมเรื่อยๆมา
จังหวะการเอากะละแมจุ่มในถั่ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห คนอ้วนเห็นก็ต้องติดตามปะมันแบบมันจุ่มไปอย่างนี้เลยอ่ะได้เยอะมาก
นั่นอีกคนเขาชอบดูอะไรในโซเชียลของเราเขาได้เคยบอกไหม
ตัวเกดเองอะ feel เหมือนเวลาเรานั่นเราเป็นตัวของตัวเองและเกดจะเป็นคนที่เหมือนแบบเรียกลูกค้าแล้วก็ถ่ายลงโซเชียลแล้วก็จะมีที่
ค่ะ จ้ะ
peak ที่แบบว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของกะละแมหมายความว่าเมื่อก่อนเวลาเราใส่กะละแมอะเวลาเรานั่นเราจะโรยถั่วเฉยๆแล้วความขี้เกียจของเราอะเนาะเราก็ทำคลิปแล้วเราก็แปะ
ใช่
แปะเลย
กะละแม เอากะละแมแปะลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ถุงอ้าวคนกลับชอบแบบนี้ก็เลยหลังจากนั้นอะเวลาเราใส่กะละแมเราก็จะทำแบบนั้นมาตลอดเลยใช่
อ๋อ ค่ะ หลายคนยังไม่เห็นขอดูวันนี้ได้ไหมลองทำได้ไหม
ได้นะได้
ลองทำได้ไหมอยากเห็น
ยังทำได้อยู่ไหมไอ้แปะๆเนี่ย
ได้ค่ะ
เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามทางโซเชียลอะไรเงี้ยคุณผู้ชมช่อง7ของเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงที่เอแคร์บอกว่าเอากะละแมแปะลงไปบนถั่วอะไรแบบนี้แหละ
แปะเลยนางเป็นคนตัดเป๊ะมากเลยนะ
เออหรอ
นาง
จ้ะ
เตรียมถุง
อันนี้แล้วก็แปะลงไปเลย
ฮะ
แปะลงไปอย่างเงี้ย
เลิศ
แล้วเราก็กดแล้วถั่วมันก็เลยจะแบบว่าเยอะ
โอ้โห
สวยงามแบบนี้เลย
คนก็เลย
โอ้
ดูสิ
ชอบ
โห
นี่
ใช
ถั่ว่ฉ่ำมากขายถั่วแทนกะละแมไหม
นี่
เยอะมากนี่
ทุกวันนี้เดือนหนึ่งใช้ถั่วประมาณ 3,000 โลอ่ะ
3,000 โล
3 ตัน
เยอะมากไม่แล้วคือแบบว่ายืนอยู่ตรงเนี้ยกลิ่นถั่วเนี่ยก็หอมมากเหมือนกันเป็น่ถั่วที่ใหม่ๆสดๆเลย
3 ตัน ใช ใช่ค่ะ เราจะใช้ถั่วคั่วใหม่ๆเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วอย่างก้อนนี้ตัดมามันน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
อันนี้ประมาณ150 กรัม
เคยมือเลยรู้เลยว่าประมาณ
เคยมือใช่
รู้เลย
150 กรัม
อย่างสมัยก่อนเราจะใส่แบบนี้แล้วเราจะทำแบบนี้
เสียเวล
อ๋อ
เสียเวลาแล้วน้อยด้วยดู
า
ใช่
ความมันต่างกัน
นี่ดีกว่า
ใช่ขี้เกียจด้วยอะไรด้วย
ใช่ ขี้เกียจด้วยแล้วไวด้วย
ก็เลยโบ๊ะลงไปเลย
ใช่
ไฮโซ
ล่าสุดคนก็เลยคิดว่าเอ้ยสรุปขายกะละแมหรือขายถั่ว
<laughs>
อุ้ยแต่หนูเพิ่งเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีแบบว่าเป็นแพ็คถั่วแบบนี้แยกเลยเหรอคะ
ด้วยความที่บางทีลูกค้าเขายังไม่ทาน
ค่ะ
มันก็สามารถยืดระยะเวลาได้ก็คือเอาง่ายๆคือความสะดวกสบายด้วยอะไรหลายๆอย่างเราก็เลยเลือกที่จะทำแบบนี้มาให้เพื่อให้ลูกค้าได้แบบสะดวกสบายมากขึ้น
จ้ะ ลองละลองละลองละ
อันนี้โกโก้
อ๋อ
รสชาติใหม่
เหรอ
ใช่
ซึ่งจริงแล้วกะละแมที่เราเคยทานกันมันก็จะเป็น
กะทิกับใบเตย
กะทิใบเตยอะไรอ่ย่างนี้
ใช ค่ะตอนนี้กะละแมของเราจะมีทั้งหมด10รสชาติเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่จะมีกะทิใบเตยทุเรียนนมสดโกโก้เผือกหอมชาไทยนมชมพูแล้วก็ชาเขียวแล้วก็รสชาติใหม่ตอนนี้จะเป็นรสชีส
เมื่อกี้คุณเอแคร์ชิมไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อันนี้โกโก้
อร่อยมากโกโก้
จะอยากชิมรสใบเตยได้ไหม
ได้ค่ะ
แม่หั่นเป็นแบบพอดีคำ
เอาแบบนี้แม้เอาแบบนี้แม้แบบนี้
กำลังจะบอกว่า
โอ้ยรสอ่ะ
มันจะทานง่าย
สมัยก่อนน่ะกะละแมที่เราเคยกินน่ะเขาก็จะห่อเป็นสามเหลี่ยมเอยห่อเป็นอะไรเล็กๆเอยอะไรอย่างเงี้ยไอการตัดเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันมาจากไหนคุณเกศ
ใช่ ด้วยความที่ชิ้นใหญ่ๆมันก็มีมานานแล้วนะใช่
มีมานานแล้วเหรออ๋อแต่ว่าเราไม่อาจจะไม่เคยเห็น
จะมีตัวใหม่เนี่ยที่จะเป็นแบบนี้เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ทานง่ายๆให้น่าทานมากขึ้นแล้วเราสามารถบีบอย่างนี้ได้นะ
ฮะว้าย
แล้วน้องก็จะทานได้เลย
เลิศนะเลิศนะอันนี้เป็นคนค้นพบเองหรือลูกค้าเป็นคนค้นพบฮะ
ลูกค้าตั้งใจอะตอนทำตั้งใจให้ลูกค้าฉีก
ลูกค้าเป็นคนค้นพบ กำลังจะฉีกเลยอะ
แต่ลูกค้าเขาไปบีบอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นไวรัลอยู่ใน
มัน
TikTok อยู่พักหนึ่ง
ได้นะอันนี้รสอะไรคะ
อันนั้นนมชมพูค่ะ
นมชมพูดีกว่า
อร่อยมาก
รสเลิศ มันอร่อยอ่ะ
ปกติถ้าเราเป็นออนไลน์เราจะให้ถั่วแบบนี้ลูกค้าไปแยกถั่วไปให้
อุ้ยกะละแมที่เราเคยกินบางทีมันอาจจะแข็ง
แข็งใช่
มันอาจจะเหนียวเลยมันอาจจะแบบว่านั่นแต่ว่านี่มันแบบเหมือนเป็นเยลลี่เลยนุ่ม
มันจะนุ่มใช่น้องจะมีความนุ่มตัวเกดเองอะเกดเอามาพัฒนาใหม่ถ้าใครเคยกินกะละแมจะรู้ว่ากะละแมจะมีความเหนียวแล้วหนึบหนึบแข็งแข็งใช่ค่ะแต่ของเกดถ้าใครกินของเกดมันจะมีความนุ่มเข้ามาเหมือนเราตั้งใจทำเขาเรียกว่าปรับสูตรมาเพื่อคนรุ่นใหม่ด้วยเพื่อให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยมากขึ้นใช่
ใช่
คือในฐานะเป็นแฟนคลับเนาะต้องบอกว่ากะละแมที่เราเห็นในสารเนี่ยเล็กๆอ่ะมันจะเป็นกะละแมแบบแข็งๆซึ่งตอนแรกที่หนูเห็นใน
แข็งแข็งใช่ค่ะของเราจะ
TikTok ที่แม่เกดขายแล้วจิ้มถั่วเนี่ยหนูตื่นเต้นมากว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นนุ่มได้วะ
ใช
ใช่ไหม่
มันคือยังไงคืออยากกินมากตอนนั้นน่ะแบบ Amazing มาก
เราก็เลยเหมือนว่านั่นแหละ feel เหมือนตั้งใจให้คล้ายเยลลี่ให้คล้ายสลามแบบให้มันเป็นรุ่นใหม่มากที่สุด
จริงแล้วพอกินเข้าไปไม่หวานมากนะ
ไม่หวานมากเพราะเราใช้น้ำตาลแท้น้ำตาลมะพร้าวแท้
อร่อย
100% ที่ไม่ผสมน้ำตาลทรายเลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่มันจะมีความหวาน ความหวานที่จะเขาเรียกว่าความหวานนัวๆมันจะไม่ได้เป็นความหวานแหลมใช่ถ้าคนที่กินกะละแมเป็นจะรู้ว่าต้องเป็นความหวานนัวๆที่ไม่ใช่ความหวานแหลม
หวานแหลม
ใช่เพราะว่าเราปกติเป็นคนแบบว่าเอาจริงนะไม่ค่อยชอบกินถั่วอะไรบางทีแบบมันติดฟันเอยอะไรเอยอะไรเงี้ยเมื่อกี้ลองชิมดูเฮ้ยต้องกินกับถั่วว่ะ
ใช่มันจะมีความแบบนี้อีกนิดนึงมันเหมือนเพิ่ม texture ในการกินใช
เนาะมันต้องกินกับถั่วแล้วถั่วเขาอร่อยมากหอ
่
หนูอยากรู้ว่าวันหนึ่งเราต้องกวนกะละแมกี่รอบ
มมาก
กวน
แล้วปริมาณประมาณเท่าไหร่คะ
ปกติแล้วเราจะกวนด้านหลังงานแต่ว่าที่เราขายพีคที่สุดเลยจะอยู่ประมาณ200กระทะ
อืม อืม
1 ล้านบาทต่อ1วันค่ะ
อุ้ย
1 ล้านบาทขายได้1 ล้านบาทต่อ 1 วัน
ต่อ 1 วันใช่
โอ้โห
งานประจำปี
ตายแล้วแต่ว่ายอดขายสูงขนาดนี้
หมดอะ
ประมูลค่าที่ก็สูงเหมือนกัน
ก็สูงเหมือนกันค่าใช้จ่ายก็สูงเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมฮะบางทีไปออกงานหนึ่งงานเนี่ยถ้าเราต้องประมูลค่าที่ที่แบบว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่คนมันยัวเยียที่มันเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยประมูลเท่าไหร่
ใช่ เคยประมูลสูงสุดที่วัดไร่ขิง1,600,000น่าจะ20,000 กว่าบาท
โอ้
เราทำอะไรกันอยู่เนาะ
เราก็เลยมากินกะละแมเขานี่ไงเขาขายกะละแมแล้วนี่ไงคุณขา
หนูเคยดูคลิปที่เขาประมูลอ่ะ จะมีให้ยกป้ายหรือยกมือเนี่ยแหละ ยกคาอยู่อย่างนี้เลย
ไม่ไปไหนเลยจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้เลยดิ
คือทั้งห้องอ่ะเลิกลักแล้วอ่ะ
เออ
ยายเกดอยู่อย่างเงี้ยรอเลยอ่ะเฮ้ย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 อย่างเงี้ย
ก็จริงๆจริงๆแล้วอ่ะเขาเริ่มประมูลอ่ะเขาเริ่มต้นที่500
เออ
แต่ว่ายายเกดชูเลย1.6 ล้าน ชูรอเลย
ทีเดียวจบ
ทีนี้ก็เลยทีเดียวจบทีเดียวจบแกสมมติว่าเรามาเที่ยววัดไร่ขิงดีกว่ามาเดินมานี่มาแกเหมือน
ทีเดียวจบ ตัวอะไรจ๊ะเนี่ย
อุ้ยอะไรอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้กะละแมค่ะ
หรอ
กะละแมของเรามี10รสชาติค่ะ
โอ้โห
ใช่มี10รสชาติเป็นกะละแมเจ้าดัง TikTok กะละแมแม่เกดใช่มีความเหนียวนุ่มหวานมันลองชิมได้นะคะ
หรอ อ๋อ
กินยังไงกินยังไงเนี่ย
กินยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูบีบอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ย
อืม
feel เหมือนเรากินเยลลี่แต่เราเป็นอยู่ในรูปแบบขนมโบราณใช
อืม รูปแบบกะละแม
แก่ฉันชอบนะที่แม่ค้าหยิบขึ้นมาแล้วชิมเองเลยชอบ
แต่คนชอบพูดว่าถ้าอร่อยแม่ค้าก็เอาเก็บไว้กินเอง
โอ้
ก็เลยกินให้ดูก่อน
ว่าอร่อยจริง
ว่าอร่อยจริง
ว่ารสไหนขายดีสุด
ก็ยังคงเป็นกะทิกับใบเตย
อืม
กะทิสดขายดีที่สุดเลยไม่ว่าจะไปไหนก็แล้วแต่กะทิเป็นตัว original ซึ่งมันจะไม่ได้ปรับปรุงกลิ่นสีเลย
อืม
ก็คือจะเป็นแบบนี้จะเป็นความหอมจากตัวมะพร้าวตัวน้ำตาลเลยมันก็จะแบบ ได้ feel ความเป็นโบราณที่สุดรองลงมาก็จะเป็นใบเตยแล้วก็โกโก้
อืม
โกโก้ก็ จะอยู่ในระดับหนึ่งสำหรับพวกแบบวัยรุ่นจะชอบโกโก้กับชาไทยอะไรประมาณนี้
อืม
แต่เมื่อกี้ที่ชิมนะ ชอบนมชมพูมากเพราะสมัยก่อนนะถ้าพูดถึงกะละแมคนมีอายุแน่นอน
ใช่ใช่
คนมีอายุแน่นอนแต่สมัยนี้คือวัยรุ่น
วัยรุ่นแล้วบางทีมีเด็กด้วยเด็กแบบเด็กน้อยๆแบบที่เป็น FC เราเนี้ยแบบอุ้ยแม่อยากกินกะละแมซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถทำให้กับกะละแมกลับมาให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักมันเป็นอะไรที่เราภูมิใจอย่างหนึ่ง
เวลาเรา on tour ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยวัตถุดิบเราเอาขนไปยังไงอะ
ค่ะ ก็เราจะส่งทุกวันอยู่แล้วเพราะเราจะกลัวหลังร้านนะเราจะไม่ได้ส่งตัวกะละแมไปเลยเราจะเอาน้ำตาลเอาแม้กระทั่งเครื่องคั้นกะทิไปด้วยเพราะเราต้องการเน้นคุณภาพให้ได้มากที่สุดก็จะมีตัวน้ำตาลเครื่องคั้นกะทิอะไรประมาณนี้ค่ะเอาไปด้วยทั้งหมดเลยแป้งก็ต้องเอาไปจากที่นี่ก็คือส่งตรงจากโรงงานขึ้นสมมุติว่าเราไปขายเชียงรายอย่างเงี้ยก็ต้องวิ่งรถ
อ้อเหรอ
เราก็จะกะเวลาใช่กะว่าเราวันนี้เราต้องใช้แค่ไหนเราก็วิ่งไป
อ๋อเหรอฮะ แต่ว่าออนไลน์มีขายไหมฮะ
ว้าว อืม
ก็มีขายตลอดนะคะ ก็คือจะช่องทาง
ค่ะ
TikTok ก็จะเป็นในช่องแม่เกดแม่น้องฟอร์จูน
ค่ะ
แล้วก็ใน Facebook นะคะ ก็จะเป็นเพชรยั่งยืนกะละแมแม่เกดสามารถสั่งได้ทั้งสองช่องทางสั่งได้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะ เอออร่อยจริง
สะดวกสบายเดี๋ยวนี้มีตะกงตะกร้าใน TikTok ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
สามารถสั่งได้ตลอดเราส่งออนไลน์ทุกวัน
ซื้อง่าย
แล้วก็แบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแพ็กเกจที่เป็นห่อห่ออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
อันเนี้ยใช่
สะดวกจริงนะแล้วก็กิน
กินได้ง่ายๆเลย
กินง่ายทานง่าย
แล้วก็กินแบบเมื่อกี้หลายคนเพราะว่ากินกะละแมอย่างหนึ่งคนกลัวติดมือเอยติดอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยพอแบบป๊อก
ใช่ นี่แหละแก้ปัญหามาให้ทุกอย่างแล้ว
จริงอันนี้ไปต้องไปจดสิทธิบัตรนะ จริง
<laughs> เป็นกะละแมมินิ
เออ
ๆพอออกทีวีแล้วเดี๋ยวคนหื้มแล้วนะ
คือถ้าแม่เกดไม่จดพี่ก๊อตจดนะคะ
จริง
จดก่อน
หรอสิทธิบัตรหรอเดี๋ยวไปหานะ
มีใครเคยขอซื้อเป็นถาดไหม
มีนะมีส่วนมากเป็นถาดจะเอาไปเป็นเขาเรียกว่า
ฮะ งานบุญไหมฮะ
งานแต่งใช่ค่ะ จะเป็นงานแต่งทำเป็นถาดแล้วก็เป็นขบวนขันหมากอย่างเงี้ยค่ะใช่
จ้ะ แต่ว่าอ๋อสั่งเป็นถาดได้ด้วยต้องสั่งที่ไหนสมมติถ้าอยากสั่งเป็นถาด
ใช่สั่งเป็นถาด ก็สั่งที่ร้านได้เลย สามารถโทรแล้วก็สั่งสินค้าผ่านทาง Facebook ก็ได้ เพราะเรามีสแปมอยู่ที่โรงงานอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อแต่ว่าสมมติว่าสั่งเป็นถาดนี่ต้องอยู่ในแบบว่าบริเวณแถวเมืองเพชรไหมหรือว่าแถวไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลูกส่วนมากลูกค้าจะมาเอาเองหรือไม่ก็ลูกค้าก็ส่งออนไลน์
อ๋อเหรอ
เพราะว่าพวกนี้ถ้าสมมติเราใส่ถุงไปใช่ไหมพอเราไปใส่ถาดน้องก็จะ
ฮะ ค่ะ
เขาเรียกว่าไหลไหล
แผ่ออกมาย้อย
ใช่เขาก็จะไหลตาม เพราะของเราอ่ะมันจะมีความนุ่มอยู่แล้วมันไม่ได้แข็งเหมือนกะละแมสมัยก่อน
ฮะ ไปซื้อได้ที่ไหนอะไรอย่างไรคะฝากร้านเลยจ้าพี่เกด
ก็ ออกตามงานประจำปีทั่วไปนะคะ งานใหญ่ๆก็อย่างเช่นวัดไร่ขิงตอนนี้ก็มีงานอยู่จนถึงวันที่
อืม
5 พฤษภาคมนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นพวกองค์พระปฐมเจดีย์งานมอเกษตรหาดใหญ่งาน
อืม
ค่ะ
ที่เชียงใหม่จะไปทั้งหมดค่ะ
ซึ่งตารางทั้งหมดดูที่ไหนอะ
จะเป็นงานกาชาด สามารถในเพจได้เลยค่ะ เราจะลงในเพจตลอดว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
เราจะลงในเพจตลอด
เพจอะไรจ๊ะ
เพชรยั่งยืนกะละแมแม่เกดค่ะ
โอเค ไปตามกันได้นะคะอร่อยจริงนะแล้วก็สะดวกจริงด้วยมีการปรับการเปลี่ยนอะไรไปเข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
คุณเกดนะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ขายดีๆนะ FC นะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลารายการเห็นเป็นเรื่องแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลาเที่ยง 25 นะคะวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ